สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ ไหมมัดหมี่ by ประภานะคะ มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้นำผ้าสวยๆผ้าเป็นชุดนะคะ ลายโบราณนิดหน่อยนะคะ มาให้ชมค่ะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ จะมีเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะคะ จะมีภาพนิ่งนะคะไว้ท้ายคลิป แบบเต็มผืนกับแบบชัดๆนะคะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ ผ้าสวยๆค่ะ มาชมผ้าสามตะกอนะคะ ลายตะขอโบราณสีฟ้านะคะ ปกติจะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ วันนี้เป็นโทนฟ้า ลายละเอียดถี่ยิบนะคะ ละเอียดสวยมากนะคะ ลายตะขอโบราณ ตะขอโบราณสีฟ้าสวยๆนะคะ ดูรายละเอียดมากค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ลายตะขอโบราณค่ะ ถ้าใดสนใจทักมานะคะ ตะขอโบราณผืนละ 2,100 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ตะขอโบราณสีฟ้าไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ วันนี้มาโทนสีฟ้านะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าเชิงค่ะ เหลืองดำค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ วันนี้เหลืองดำมานะคะ บางจังหวะจะมีสีดำกับสีขาวนะคะ วันนี้เป็นสีเหลืองกับสีดำนะคะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาท ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าหกตะกอทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ ผ้าสอดริมบนล่างค่ะ แหล่งผลิตบ้านสวายนะคะผืนนี้ หกตะกอทอยกดอกสอดริมบนล่างนะคะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ผ้าสอดริมบนล่างค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 3,400 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนต่อไปนะคะ หกตะกอทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ สอดริมบนล่าง มัดหมี่ลายดอกมะเขือนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สอดริมบนล่างลายดอกมะเขือนะคะ แหล่งผลิตบ้านสวายนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,400 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้สวยมากนะคะ เป็นผ้าชุด สีม่วงอ่อน เป็น6ตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ ชุดนี้4เม็ดนะคะ ผ้า4เม็ดค่ะ เครือชายผ้านะคะจะเป็นสีแดงนะคะ ปกติจะมีลายเต็มผืนเยอะนะคะ แต่วันนี้เป็นผ้าลายเชิงนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้2 เม็ด 3,300 บาทนะคะ2 เม็ด 3,300 บาท 4 เม็ดนะคะคือ 6,600 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผ้าผืนนี้สีสวยมากนะคะ สีสวยมาก สนใจทักมานะคะ ผ้าสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ6ตะกอทอยกดอก สีนี้ก็สวยค่ะ ลายลูกแก้วนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าชุดนะคะ เป็นผ้าชุด4 เม็ดค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว สีสวยมาก สวยเด่นมากค่ะ ลวดลายเด่นชัดมากค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว สีสวยมากค่ะ6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ผ้า4 เมตร ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,300 บาท ลดพิเศษมากนะคะ 3,300 บาท ผืนนี้ 6,600 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สีผ้าสวยเด่นมากนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ผ้า4 เม็ดไม่ค่อยมีนะคะ เป็นชุดที่สวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะนำผ้าสวยๆมาให้ชมนะคะ วันนี้มีหลายผืนนะคะ เป็นผ้าชุด ท่านใดสนใจทักมานะคะ จะมีเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีปักหมุดไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อชมคลิปใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้ปล่อยคลิปเยอะมากนะคะ ท่านใดมีเวลาว่างนะคะ มาเที่ยวงานช้างนะคะ วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ จะมีถึงวันที่20นะคะ 18 19 จะมีการแสดงแสงสีเสียงด้วยนะคะ 19 20 จะมีงานการแสดงของช้างนะคะ ที่สนามกีฬานะคะ จังหวัดสุรินทร์ท่านใดว่างนะคะ เชิญมาเที่ยวงานช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ